สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook นะคะก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะใครที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะดูผ่านๆแล้วจะเกิดอยากจะกดติดตามขึ้นมานะคะกดติดตามได้เลยนะหรือว่าเป็นกำลังใจในการคอมเมนต์นะคะหรือว่ากด thanks นะคะ Super Thanks ให้ได้เลยนะคะเนาะลองกดดูนะอยากเห็นเหมือนกัน <laughs> ว่ามีใจกันหรือเปล่านะที่สำคัญนะทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนเนี่ยฝากกดติดตามด้วยนะของแท้ของจริงนะจะเป็นโลโก้น้องเอ๋น้องบูมนะคะท่านผู้ชมค่ะโลโก้เนี่ยหน้าสวยๆแบบนี้นะคะใส่แว่นแบบนี้นะคะแล้วก็น้องบูมนะคะที่ช่อง บี เอ นักตัวเลขนะก็จะไปอยู่ในอ่า Facebook เหมือนกัน เขาก็จะมีแนวทางแบ่งปันของเขานะคะเนาะอ่ะวันนี้เรามาเจอกันยามเย็นแล้วกันค่ะเพราะช่วงเช้าเนี่ยไปส่งลูกเสร็จก็ไม่ได้มาทำคลิปก็คือหลับนะคะคือเหนื่อยมากก็พักผ่อนนะตื่นมาอีกทีก็มารับลูกแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ช่วงสามโมง วันนี้ไม่ลงลาวซาไม่ลงลาวจำปาสักนะคะแต่จะลงฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย วี พี รวมถึงลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้ว งวดที่ผ่านมาเนี่ยลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วเนี่ยน้องเอให้เด่นเจ็ดใช่ไหมแล้วก็เน้นเจ็ดสามเข้าเจ็ดสามยินดีด้วยนะคะกับคนที่ติดตาม ส่วนแนวทางวันนี้มารุ้นกันว่านะจะมาหรือไม่มานะคะมีใจก็ตามนะไม่มีใจก็ผ่าน <laughs> ตรงนั้นเลยสนับสนุนนะคะสลากกินแบ่งลาวกันด้วยนะคะที่สำคัญช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะคะจัดทำมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นอย่างที่บอกเลยค่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะที่สำคัญแนวทางในการเล่นของน้องเอ๋นะจะมีบอกไว้นะหนึ่งวิ่งสองรุดสามหลักสี่เจาะ นะตามนี้เลยแล้วก็ อยู่ที่ ทุนของแต่ละคนด้วยเอาเราเริ่ม ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะไปค่ะ แนวทางนะคะวันที่สามนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะฮานอยนะคะน้องเอ๋ได้เด่นเจ็ดรองห้านะคะท่านผู้ชมค่ะเน้นเจ็ดสามรองเจ็ดแปดนะคะห้าสี่กันเจ็ดหกห้าเก้านะคะห้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดสองแล้วก็สองห้าสี่ค่ะสำหรับแนวทางของฮานอยอย่าลืมนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามกันด้วยนะคะ โอ้โหเลขสวยไหม เลขสวยไหมคะนะ ก็อย่างที่บอกเลยค่ะชอบตามนะชอบตามนะคะ ชอบตามได้เลยนะตรงนี้โอเคนะคะผ่านไปละหนึ่งแนวทางวันนี้จะลงน้อยหน่อย <laughs> น้อยหน่อยอาจจะแบบแป๊บนึงนะท่านผู้ชมค่ะดูรถติดไปก่อน รถติดไปก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหาแนวทางสักครู่หนึ่ง ฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษแป๊บนึงค่ะ อ่ะ ฮานอยพิเศษประจำวันที่สามนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอ๋คนบ้าหวยฮานอยพิเศษรวยแน่นอนเด่นศูนย์รองเก้าเน้นศูนย์สองรองศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะกันศูนย์สามเก้าแปด แปดศูนย์สองเก้าอ่ะศูนย์เก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งค่ะสำหรับฮานอยพิเศษนะคะ วันนี้ ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดคุยนะช่วงนี้ค่ะสมองแบบว่าเลอะเลือนจะเท่าไหร่ <laughs> จะผู้ชมค่ะ สมองเลอะเลือนสมองเลอะเลือน เป็นไงกันบ้างแต่ละที่นะคะอากาศเป็นไงอากาศดีไหมอากาศร้อนไหมอากาศหนาวไหมก็มาพูดคุยกันได้เลยค่ะเพราะช่องนี้เป็นช่องพูดคุยแบบตามภาษาพี่น้องเนาะอ่ะชมบรรยากาศพัทยากันสักนิดนึงเดี๋ยวน้องเอหาแนวทางต่อก่อน อ่ะแนวทางต่อไปนะคะคือแนวทางของฮานอย วี พี ค่ะประจำวันที่สามนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกเอ๊ะคนบ้าหวยฮานอย วี พี รวยแน่นอนจ้าวันนี้เด่นหนึ่งรองสองนะคะอันนี้หนึ่งเก้า รองหนึ่งหกสองสามกันหนึ่งศูนย์สองแปด ศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งสองสามและเก้าสองแปดค่ะสำหรับ
ให้เธอมาดิ
สำหรับนะคะฮานอย วี พี ค่ะท่านผู้ชมนี่ลาวสตาร์นะคะดูผ่านๆไปก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เรา เราเล่นไม่ทันละ <laughs> เพราะว่าให้มันผ่านไปก่อนนะ ต่อกันที่ฮานอยเอ้ยลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วค่ะ ประจำวันที่สามนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วเด่นห้ารองหกเน้นห้าศูนย์รองห้าสี่หกสี่กันห้าเจ็ดหกเก้า หนึ่งห้าศูนย์ห้าหกเก้านะคะแล้วก็เจ็ด หกสี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะขอทุกท่านมีความสุขนะคะเฮงๆปังๆนะคะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้น้องเอกขอตัวลาไปก่อนค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ